วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อาร์เซนอลปะทะเบิร์นลีย์ ณ สนามเอมิเรตสเตเดียม เวลา สองนาฬิกาสิบห้านาที ราคาบอล อาร์เซนอลต่อ หนึ่งลบสิบ มิเกล อาร์เตต้ากุนซือของไอ้ปืนใหญ่กับเกมนี้ ทีมยังมีตัวเจ็บและตัวแบน ส่วนตัวที่จะลงสนามในด่านจอมหนึบชาวเยอรมัน แบนเลโน กองหลังลอบโฮลดิ้งยืนคู่กับกาเบรียลมากันเยส ส่วนแนวรุกวิลเลียนและอเล็กซองลากาเซส บูกาโยซากาและปีแอร์เอเมริกโอบาเมยอง เบิร์นลีย์ของชอนไดนัดนี้ก็เตรียมพร้อมที่จะลงสนามทั้งหมด ผู้รักษาประตูนิกโป๊ปจะเฝ้าเสา แนวรับเจมส์ทาคอฟสกี้ยืนเซนเตอร์คู่กับเบนมี และกองหน้าเจโรดิเกวส ลงยิงกระจอมแกร่งอย่างคริสวูด ผลงานยังไม่ดีพอกันทั้งทีมไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ล่าสุดร่วงมารั้งอันดับที่ สิบห้า มีเพียง สิบสาม คะแนนห่างโซนตกชั้นไปไม่เท่าไหร่ ถือว่าแฟนบอลช่วงนี้ไม่ปลื้มอย่างมาก ผลงานในลีก สี่ เกมล่าสุดเสมอ หนึ่ง แพ้ สาม เรียกได้ว่าน่าเหนื่อยใจเลยทีเดียว จะดวลกับฝั่งเบิร์นลีย์ที่ก็หนักเช่นกันเตะ สิบ นัดมี หก คะแนน ซึ่งผลงานจากซีซั่นนี้ของพวกเขาต้องบอกเลยว่ายากเอามากๆราคาบอลเปิดมาหนึ่งลูกเชื่อว่าเกมนี้แหละที่อาร์เซนอลจะต้องเน้นหน่อยเพื่อปลดล็อกฟอร์มและกลับเข้าสู่การทำอันดับสักที ผลที่คาดอาร์เซนอลชนะ สองประตูต่อศูนย์ มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลออกมาสัมภาษณ์ก่อนเกมที่จะเปิดบ้านพบกับเบิร์นลีย์ในคืนวันอาทิตย์นี้เวลา สองนาฬิกาสิบห้านาที ความพร้อมล่าสุดของทีม มาร์ติเนลลี่ลงเล่นไป สี่สิบห้า นาทีแรกหลังจากพักไปนาน ซึ่งผ่านไปได้ด้วยดี ดาวิดลุยเราจะประเมินเขาในวันนี้ และพรุ่งนี้เขาจะรู้สึกว่าเป็นอย่างไรบ้าง โทมัสปาเตคงจะพลาดลงเล่น สองสาม เกม เขาบาดเจ็บบริเวณที่จุดเดิม เขารู้สึกเจ็บอีกครั้ง และเราต้องดูว่าเขาจะใช้เวลารักษานานแค่ไหน ความสำคัญในการชนะเบิร์นลีย์ มันสำคัญสำหรับเรา เราไม่สม่ำเสมอเลยในการเล่นเกมลีก ต่างจากศึกคาราบาวคัพและยูโรปาลีก ที่เราทำผลงานได้ดีต่อเนื่อง แต่น่าเสียดายที่ผลการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกไม่เป็นอย่างที่เราต้องการ เราผิดหวังกับเรื่องนั้น และเรารู้ว่ามันสำคัญที่เราต้องการได้ผลการแข่งขันกลับมาให้เร็วที่สุด เหตุผลที่ทีมทำผลงานได้แย่ในพรีเมียร์ลีก มีหลายเกม โดยเฉพาะเกมในบ้าน รายละเอียดเล็กน้อยมันสร้างความแตกต่างมหาศาล แต่ในท้ายที่สุดเราก็ยิงประตูไม่ได้มากพอ แต่ถ้าปราศจากการยิงประตู เราก็คงไม่สามารถเอาชนะในเกมได้ มันเป็นเรื่องง่ายๆแค่นั้น เอ็ดดี้เป็นดาวซัลโวของทีมในตอนนี้ นับตั้งแต่ที่เราตัดสินใจเก็บเอ็ดดี้ไว้กับสโมสรและไม่ส่งเขาไปเล่นแบบยืมตัวเมื่อเดือนมกราคม เหตุผลหลักเราเห็นถึงความกระหายและความสามารถในการยิงประตูแบบต่อเนื่อง เขามีโอกาสเหมือนทุกคนในการได้ลงตัวจริงในเกมวันอาทิตย์นี้ สถิติในการเจอกับเบิร์นลีย์อาร์เซนอลทำได้เหนือกว่าตลอด ความมั่นใจของทีมคือฟอร์มการเล่นและพวกเขาต้องมีความคิดที่จะลงเล่นและต้องเอาชนะ เรารู้ว่าเราจำเป็นต้องได้ผลการแข่งขัน ในมุมมองของผมสถิติไม่ใช่ปัจจัยสำคัญ พูดถึงเบิร์นลีย์พวกเขาเป็นทีมที่ยืนตำแหน่งกันได้ดีความอันตรายของเขาคือการเล่นลูกตั้งเตะ พวกเขาทำงานกันด้วยโค้ชคนเดิมมาอย่างยาวนาน และรู้จักกันเป็นอย่างดีพวกเขามีสปิริตและพร้อมที่จะสู้และทำให้คุณต้องเจอกับความยากลำบาก สิ่งที่คุณเห็นว่าลูกทีมขาดไปในช่วง สองสาม เกมที่ผ่านมา ความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างสรรค์โอกาสที่ทำให้คุณสร้างตำแหน่งที่แตกต่างได้ในกรอบเขตโทษหรือพื้นที่สุดท้าย เราทำงานในหลายๆมิติในการปรับจุดตรงนี้ ดาวิดลุยปากหลังจอมเก๋าของอาร์เซนอลหายเจ็บกลับมาซ้อมเต็มที่อีกครั้งมีลุ้นลงช่วยทีมในเกมรับมือเบิร์นลีย์วันอาทิตย์นี้ ดาวิดลุยมีแผลแตกบริเวณศีรษะหลังปะทะอย่างหนักกับราอูลคิเมเนสหัวหอกกับวูฟแฮมตันในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อสองสัปดาห์ก่อน จนส่งผลให้ฝ่ายหลังถึงขั้นกะโหลกร้าวจนต้องผ่าตัดพักยาว นารับบาเซเลียนพลาดช่วยอาร์เซนอลตลอดสามนัดหลังสุดในทุกรายการแต่ตอนนี้กลับมาฝึกซ้อมได้อย่างเต็มที่อีกครั้ง มีลุ้นลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีก นัดที่ไอ้ปืนใหญ่เปิดรังต้อนรับเบิร์นลีย์ในวันอาทิตย์ที่สิบสามธันวานี้ ทางนี้อาร์เซนอลทำผลงานในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ได้น่าผิดหวัง แพ้ไปถึงหกนัดจากสิบเอ็ดนัดแรกแถมแพ้คาบ้านตลอดสามนัดหลังสุดทำให้มีเพียงสิบสามคะแนนและอยู่อันดับที่สิบห้าของตาราง วินัยเวนเกสซาม ซี อี โอ ของอาร์เซนอลออกโรงยืนยันกับมิเกลอาร์เตต้าว่ายังได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากบอร์ดบริหาร แม้ว่ากุนซือหนุ่มชาวสเปนจะทำผลงานในพรีเมียร์ลีกได้น่าผิดหวังเวลานี้ก็ตาม ผมคิดว่าสำหรับเราสำหรับอาร์เซนอลมิเกลพูดหลายอย่างและผมก็เห็นด้วยกับเขา เพราะเราอยู่ในช่วงเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่กับเขากับมิเกล เรามีหลายสิ่งหลายอย่างคุณมีบุคลากรที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกทั้งในช่วงเวลาของเขากับอาร์เซนอล เอเวอร์ตัน และแมนซิตี้ และตอนนี้เขาก็กลับมาอยู่กับเรา เขาเป็นคนที่รักสโมสรแห่งนี้ และเข้าใจเป็นอย่างดีกับความหมายในการเล่นเพื่อสโมสร เขาเคยเป็นกัปตันทีมและเป็นนักเตะที่เล่นเพื่อทีมอย่างแท้จริง ทีมที่เขาก่อตั้งร่วมกับเอดูรวมถึงทีมงานสตาฟแข็งแกร่งมากๆคุณมีชายที่มีแรงผลักดันให้ประสบความสำเร็จในสนาม แต่ก็ยังเคารพกับธรรมเนียมและประวัติศาสตร์ของสโมสร ดังนั้นผมคิดว่ากับเขาเรามีบุคคลที่ทรงพลังจริงๆ เจมี่ คาร์ราเกอร์ตำนานกองหลังของลิเวอร์พูลยอมรับเขารู้สึกแปลกใจที่มิเกล อาร์เตต้านายใหญ่ของอาร์เซนอลยังไม่ยอมใช้งานวิลเลียม ซาลิบาสักที กองหลังวัย สิบเก้า ปียังคงต้องรอโอกาสในการประเดิมสนามให้กับเดอะกันเนอร์ต่อไป หลังจากที่ย้ายมาร่วมทัพเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่าตัว ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ ผมประหลาดใจมากที่เรายังไม่ได้เห็นกองหลังดาวรุ่งที่ได้รับการยกย่องอย่างสูง อย่างวิลเลียม ซาลิบา นับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาจากแซงเอเตียน นอกจากจะเห็นเขาลงเล่นให้กับทีมชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ อาร์เตต้าต้องเดิมพันชื่อเสียงของเขากับนักเตะเหล่านั้น ด้วยการปล่อยผู้เล่นที่ไม่เข้ากับปรัชญาการทำทีมทิ้งไป และสร้างดาวรุ่งขึ้นมา และเดินหน้าในตลาดซื้อขายอีกสัก สองสาม ครั้ง เพื่อจะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับทีม ตลอด ห้าหก ปีที่ผ่านมา เยเลมันอดีตผู้รักษาประตูของอาร์เซนอล สโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวว่า ผลงานในตอนนี้ของไอ้ปืนใหญ่ มันแย่จนถึงขั้นรับไม่ได้เลยทีเดียว ในลีกอาร์เซนอลกำลังอยู่ในช่วงขาลง ไม่ชนะใครมาแล้วสี่นัดติดต่อกัน แบ่งเป็นเสมอหนึ่งและแพ้สาม ทำให้พวกเขามีเพียง สิบสาม คะแนนจากการลงเล่น สิบเอ็ด นัดเท่านั้น ทั้งที่ไม่กี่เดือนก่อนพวกเขายังมีช่วงเวลาที่ชื่นมื่นจากการคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพและคอมมูนิตี้ชิลด์ไปครอง เลมันเผยว่า อันดับในสโมสรตอนนี้ถือเป็นอันดับที่แย่ที่สุดในรอบหลายทศวรรษ สำหรับสโมสรอย่างอาร์เซนอลแล้วนั้นนี่เป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ ถ้าเป็นอดีตนักเตะอย่างเราทุกคน เราคงต้องพยายามช่วยและทำให้แบรนด์อาร์เซนอลแข็งแกร่ง รวมถึงยิ่งใหญ่ให้ได้ เราผิดหวังกันมาก เพราะตอนนี้ชื่อของแบรนด์กำลังแย่ลง คุณไม่สามารถปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ พอล เมอร์สันตำนานนักเตะของอาร์เซนอลไม่พอใจอย่างมากกับสิ่งที่เขาเห็นในเกมที่อาร์เซนอลพ่ายแพ้กับท็อตแนมฮอสเปอร์และต้องให้พวกเขาเข้าไปขอโทษเมซุตโอซิล พอลเมอร์สันต้องการให้อาร์เซนอลยอมรับว่าทำพลาดไปแล้วและกลับไปขอโทษเมซุตโอซิลสำหรับสิ่งที่ทำกับเขา ทั้งนี้เพลย์เมเกอร์ส่วนเกินของทีมที่รับค่าเหนื่อย สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ที่เอมิเรตส์สเตเดียม ไม่มีรายชื่ออยู่ในทีมชุดสู้ศึกพรีเมียร์ลีกและยูโรปาลีกการตัดสินใจดังกล่าวจากมิเกลอาร์เตต้าได้รับเสียงวิจารณ์อยู่เสมอทุกครั้งที่เดอะกันเนอร์ประสบปัญหา เวลาไม่มีเขาอยู่ในทีม และตอนนี้แฟนๆอาร์เซนอลก็ต้องการให้แข้งวัย สามสิบสอง กลับมาเป็นตัวเลือกของทีมอีกครั้ง ความพ่ายแพ้ สองศูนย์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วต่อท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ตอนนี้นำไปจ่าฝูงทำให้อะไรๆแย่ลงไปอีก และเมอร์สันก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะกับสิ่งที่เขาได้ยินหลังเกมจากผู้จัดการทีม โดยเมอร์สันไปเขียนไว้ในคอลัมน์ Daily Star Sport ว่า อาร์เซนอลยังสามารถเล่นกับท็อตแนมได้ในตอนนี้ และพวกเขาจะยิงประตูไม่ได้ พวกเขาจะทำอะไรได้บ้างในเดือนมกราเพื่อแก้ไขมัน ไปเคาะประตูของเมซุตโอซิล และพูดว่าคุณเสียใจ และคุณต้องการให้เขาเล่น อาร์เซนอลดูแย่มากในเกมเจอสเปอร์ พวกเขาไม่มีแววว่าจะทำประตูได้ โอซิลรับ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ และนั่งอยู่ที่บ้าน ในขณะที่ทีมของเขาทำประตูไม่ได้ ผมไม่ได้บอกว่าเอาเขาเล่นกับแมนซิตี้หรือลิเวอร์พูลที่คุณจะไม่ได้บอลมากนัก แต่เมื่อเทียบกับทีมอย่างสเปอร์หรือเบิร์นลีย์เขาสามารถครองบอลและกำหนดสิ่งต่างๆและสร้างโอกาสที่ดีได้ พวกเขาสามารถลงทะเบียนเข้าใหม่ได้ในเดือนมกราคมพวกเขากำลังจะเสียโอกาสที่จะได้ประโยชน์หากไม่ทำเช่นนั้น ผมไม่รู้ว่าตอนนี้อาร์เซนอลกำลังไปในทิศทางใด ผู้จัดการทีมพูดหลังเกมสเปอร์ราวกับว่าพวกเขาเล่นได้ดี ผมหวังว่าเขาจะไม่เชื่อแบบนั้นจริงๆนะ คุณยังคงคาดหวังว่าพวกเขาจะเอาชนะเบิร์นลีย์ได้ มันเป็นเกมที่ดีสำหรับเรา เบิร์นลีย์ไม่มีความเร็วในเกมโต้กลับที่จะทำอะไรอาร์เซนอลได้ และพวกเขาก็ไม่ได้ทำประตูมากมาย อาร์เซนอลควรเอาชนะพวกเขา แต่มันกลายเป็นการซุกปัญหาไว้ใต้พรมเท่านั้นถ้าพวกเขาชนะ